ศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งครับที่เป็นยุคที่พ.ศ. โอเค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  เป็นพ.ศ. ยุคเดียวกันกับหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อเมตตา เป็น โอเคโอเคโอเค เป็นยุคระวังมันนั่นนะ เป็นยุคเดียวกันเป็น พุทธรูปที่สร้างด้วยหินดำ เป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์นี้ฮะ ดังนั้นก็ถือว่าก็อยากให้โยมได้ ดูได้เห็นได้บูชาสักการะนะ พุทธรูปที่สำคัญนะ ทุกท่านมาแล้วจะบูชานะอิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อาภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆัง อาภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา พุทธองค์ดำ ที่ประดิษฐานไว้แล้ว ในสถากัว ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ดวงตาเห็นธรรม ในชาตินี้ด้วยเถิด สาธุ